สวัสดีค่ะ ทุกประเด็นกับ NBT ค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นจังหวัดเล็กๆค่ะ ที่มีความสำคัญในเรื่องของอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องผลไม้นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยล่ะค่ะ นับว่าเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยค่ะ ที่เป็นปลูกผลไม้กันเยอะเลยนะคะ นอกจากผลไม้แล้วก็มีในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกภูเขาทะเลหรือว่าวัดวาอารามต่างๆเลยนะคะ ซึ่งทางจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเรื่องนี้ ให้คุณผู้ชมสามารถมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ จังหวัดจันทบุรีได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ ดินฟ้าอากาศเอื้อต่อการปลูกพืชผลทางการเกษตร ชื่อเมืองจันทบุรีค่ะ หรือเมืองจันทร์นั้นมีความหมายว่าเมืองที่สงบร่มเย็น เช่นเดียวกับเมื่ออยู่ใต้แสงจันทร์นั่นเองค่ะ และก็มีความหลากหลายทางธรรมชาตินะคะ มีทะเล มีภูเขา ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ความพักผ่อนหย่อนใจ นอกจากนี้ยังติดต่อกับประเทศกัมพูชาด้วย เมื่อเปิด เอ อี ซี แล้วนะคะ ทำให้เศรษฐกิจบริเวณแถบชายแดนคึกคักเป็นพิเศษด้วยล่ะค่ะ หลายคนค่ะอาจจะเคยท่องเที่ยวที่สวนผลไม้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยไปสัมผัสถ้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้ำนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเที่ยวมักจะเป็นชาวต่างชาติ และวันนี้ค่ะเราและทีมข่าวนะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูที่ถ้ำเขาวงค่ะ ซึ่งที่นั่นนะคะ ยังเป็นถ้ำที่มีความงดงาม แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้ำเขาวงค่ะที่เรากำลังจะเดินขึ้นไปนี้นะคะ เป็นหน่วยย่อยของอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงค่ะ มีทั้งหมด สี่ โซน โซนหลักๆนะคะ จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเพียง สอง โซนเท่านั้นค่ะ เนื่องจากเป็นจุดที่ช้างป่าเข้าอยู่อาศัยค่ะ อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะถ้ำแรกที่เรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ คือถ้ำละครค่ะ มีหินย้อยย้อยตามเพดานถ้ำนะคะ แล้วก็มีค้างคาวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกนะคะว่าสวยงามมากๆค่ะ พอเข้ามาถึงด้านในถ้ำแรกคือถ้ำละครนะคะ จะสัมผัสถึงความเย็น เพราะมีลมอ่อนๆบริเวณปากถ้ำเมื่อเดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเริ่มมืดสนิท จึงต้องใช้แสงสว่างจากไฟฉายและเทียนไข บริเวณถ้ำละครนะคะ จะสังเกตได้ว่าเห็นค้างคาวจำนวนมากค่ะ บินอยู่ข้างบนถ้ำนะคะ และที่ได้ชื่อว่าถ้ำละครนะคะ มีเรื่องเล่ามาจากโบราณค่ะ ว่าจะมีค้องดังก่อนที่จะถึงวันพระนะคะหนึ่งวันค่ะ ซึ่งก็ได้ชื่อนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ หลังจากที่ออกมาจากถ้ำละครเดินอีก สองร้อยหกสิบห้า เมตร ก็จะเจอถ้ำสามมิตร ด้วยความสวยงามของหินงอกหินย้อยสีต่างๆที่เกิดจากธรรมชาติภายในถ้ำค่ะ สามารถสะกดสายตาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ มาดูอีกถ้ำที่น่าสนใจมากค่ะ ถ้ำเต่าเอกลักษณ์จะอยู่ที่มีเต่าอาศัยอยู่ แต่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะคะ เจ้าหน้าที่พาทีมข่าวคลานเข้าไปในซอกแคบๆกว่า ยี่สิบ เมตร ถึงจะเจอกับเต่าตัวเล็กๆ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นและสนุกสนานกันมากเลยล่ะค่ะ เจ้าหน้าที่บอกนะคะว่าเชิญชวนผู้ที่สนใจชอบกิจกรรมลุยๆแบบนี้ ป่าที่คุณผู้ชมเห็นนั้นยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก จึงเป็นบรรยากาศที่สดชื่นและร่มรื่นมากค่ะ
ของเรานะมาเที่ยวได้เลยครับ เปิดบริการทั้งปีนะครับ แล้วก็มีไฟอำนวยความสะดวก แล้วก็รองเท้าให้ใส่มาหน้าฝนนะครับ ขอเชิญครับมาเที่ยวได้นะครับเขาวง ยินดีต้อนรับเสมอครับ
เที่ยวจังหวัดจันทบุรีได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ใครสนใจมากันได้ขับรถจากกรุงเทพมหานครไม่ไกลเลยล่ะค่ะ มนต์เสน่ห์แห่งธรรมชาติรอให้คุณผู้ชมได้สัมผัส ทีมข่าวเฉพาะกิจ NBT รายงาน สุขทุกวันที่จันทบุรีค่ะ ช่วงนี้ยังเที่ยวได้นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าฝนเจ้าหน้าที่เตือนว่าอาจจะต้องปิดถ้ำบางวันค่ะ เพราะว่ากลัวในเรื่องของช้างป่านั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ทุกประเด็นกับ NBT สวัสดีค่ะ